สวัสดีครับคางคก Travel EP 2 นะครับ วันนี้ก็ วันที่ 28 ตุลาคมนะครับ 63 เวลาประมาณ 7:54 น.นะครับ ก็ จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอชะอำนะครับ เพชรบุรีนะฮะเพชรบุรี เป้าหมายวันนี้นะครับก็คือ กะว่าจะไป ให้ถึงลำปางนะครับก็พอดูระยะทางแล้วมันก็ประมาณ700กว่ากิโลนะครับ ก็วิ่งประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะฮะก็ เดี๋ยว ต้องรีบเดินทางแล้วกันนะครับรีบเดินทางเพราะว่า จะได้ไปถึงลำปางไม่ดึกจนเกินไปนะครับ
If I should stay, well, I would only be in your way. And so I'll go, and yet I know that I'll think of you each step of my way. And I will always love you. I will always love you. Bittersweet memories. That's all I have and all I'm taking with me. Goodbye. Oh, please don't cry, 'cause we both know that I'm not what you need.
อะไรทานนะครับ รองท้องก่อนจะเดินทางนะครับก็มาเจอร้าน ต้มเลือดหมูนะครับแอนนี่ คอฟฟี่นะฮะ แอนนี่คอฟฟี่ นะครับ ร้านนะครับ นี่นะ นี่คอฟฟี่ อยู่แถวแถว ตรงข้ามสถานตรวจสภาพรถโชคสมบูรณ์นะฮะใน อำเภอชะอำนะครับ แถวแถวโชควิวัฒน์ค้าวัสดุนะครับ ก็ อาหารนะครับก็ เป็นเกาเหลานะฮะ รองท้องกันก่อนนะครับก่อนเดินทางนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็ มาหาอะไรกินนะครับตอนนี้ก็อยู่พิกัดที่ปั๊มปตท. บางปะอินนะครับ พระนครศรีอยุธยา เป็นปั๊มที่ใหญ่นะเป็นปั๊มที่ใหญ่ คือถ้าดูแถวทางภาคใต้เนี่ยจะไม่มีลักษณะปั๊มแบบนี้นะฮะ มาหาอะไรกินรองท้องก่อน เดินทาง เป้าหมายวันนี้นะครับก็คือกะว่า ประมาณสักจังหวัดลำปางนะครับ แต่ก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนครับผม ครับตอนนี้ก็อยู่แถวแถวปตท. ของอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แวะเติม น้ำมันนะครับเปลี่ยนอิริยาบถนะฮะก็ มาดู สัมภาระว่ายังอยู่ปกติดีไหม นะครับก็ตามเป้าหมายคืออีกประมาณสัก200 กิโลกว่าๆนะครับก็น่าจะถึง จังหวัดลำปางนะครับเป้าหมายที่ตั้งไว้คืนนี้ก็น่าจะถึงประมาณสัก ทุ่มกว่าๆนะครับทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มนะฮะ กำลังดีนะครับตอนนี้ก็ขับมาจากบ้านนะครับตั้งแต่เมื่อวานก็อำเภอท่าชนะจนถึงตอนนี้ก็ประมาณสัก900 กว่ากิโลนะฮะ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อ คืนนะครับนอนชะอำแล้วก็รุ่งเช้าก็ออกนะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปกัน
As the midnight moon was drifting through a lazy sway of the trees, saw the look in your eyes, looking into the night, not seeing what you wanted to see. Darling, don't say a word, I already heard what your body said to mine. You're tired of fast moves, you got slow groove.
On your mind. You want a man with a slow hand. You want a lover with an easy touch. You want somebody who will spend some time, not come and go in a heated rush. Baby, believe me, I understand. When it comes to love, you want a slow hand.
นะครับก็ เป็นวันที่2ของการเดินทางนะครับ EP 2 เริ่มต้นเดินทางวันนี้นะครับที่ อำเภอชะอำเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะระยะทางก็ตั้งแต่ออกมาจากบ้านก็ประมาณ 1,200 กิโลเมตรนะครับ มาถึงก็มาหาร้านกิน ร้านอะไรเนี่ยนัดโภชนานะครับ ก็ไม่รู้เป็นยังไงมั่งนะครับก็ใครที่เคยมาแล้วก็คอมเมนต์ กันได้นะฮะ ก็เพิ่งเคยมาในตัวจังหวัดลำปางนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรบ้างแต่เมื่อกี้ขับรถผ่าน เป็นหอนาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วนะฮะเดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับผม อาหารนะครับก็มาแล้วนะฮะสั่งก็เป็นอันนี้เป็น หมูทอดกระเทียมนะครับผมอันนี้เป็น ต้มโคล้งปลาช่อนนะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นผัดพริกแกงผัดพริกแกงนะฮะ เดี๋ยว มาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ ผู้ร่วมทริป <laughs> โอเคครับผมขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ก็ เข้าที่พักแล้วนะครับหลังจากที่ กินอิ่ม ใน EP 2 นะครับใน EP 2 ก็วันนี้ก็ได้มาพัก ในตัวเมืองนะครับในตัวเมืองซึ่งก็ ที่พักก็ราคาไม่แพงนะครับ ที่พักราคาไม่แพงอยู่ใกล้ๆกับ หอนาฬิกานะฮะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าที่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ วันที่ 29 นะครับ EP 3 ทริปคือจะเดินทาง จาก ลำปางนะครับไป ไหนนะไปดอยอ่างขางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะดอยอ่างขางพรุ่งนี้คือเป้าหมายคือดอยอ่างขาง แต่ก่อนจะถึงนะครับก็ว่าจะเที่ยวในตัวจังหวัดลำปางก่อนนะครับ ก็จะดูสัก3วัดนะครับ ก็มีวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับวัดพระธาตุหลวง วัดพระเจดีย์ชาวหลังนะครับ แล้วก็ อีกวัดหนึ่ง วัดศรีชุมนะวัดศรีชุมนะครับ ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงใน ตัวเมืองลำปางนะครับ Kangkok Travel นะครับพรุ่งนี้น่าจะได้รีวิวเกี่ยวกับ เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจริงเป็นจังนะครับเริ่มจากพรุ่งนี้นะ EP 3 นะครับคืนนี้ก็ขอ พักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ